สายลมครับ อย่าหยุด ที่ลี่เลย ตึง ตึงแล้ว โอ้ย ขึ้นที่ลี่ได้ โตนเตน โตนเตนไปตึงตึงยอดนะครับ ลุ้นกันไปนะครับ โคโลเลยนะครับ ตัวใหญ่นะครับ เบานะ เบานะครับ เบาแต่เห็นตัวใหญ่นะครับ บ่ขาดนะครับ สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ
มีเป็น
หัว บ่พิการนะครับ สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ หัวไฟแย้มเปิดเบานะครับ เบานะครับ ได้ลุ้นอยู่นะครับ ได้ลุ้นอยู่นะครับ เบานะครับ คอยโยกคอยวนลดระดับเบาๆนะครับ เห็นถนัดแต่เบานะครับ ลุ้นกันไปนะครับ ว่านะครับ องศาพอหรือไม่นะ เห็นตัวใหญ่นะแต่เบานะครับ 100 ผ่านไปนะครับ ลุ้นกันไปนะครับ ลุ้นกันไปนะครับ
เบียดขึ้น
มันเบาอยู่นะครับ บ่ได้ถึงว่านั่นเด้ แต่นะครับ มันเห็นตัวใหญ่แล้วนะ เห็นถนัดนะครับ รอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับ ลุ้นกันไปนะครับ เกิบกับบ่ได้ถือว่าสูงนะครับ การลูดลงหลายอยู่นะครับ แม่นครับ ขั้นแรกลุ้นเกิบก่อนนะครับ มันกะล่ำ มีลุ้นนะครับ มีลุ้นเด้อวะนี่ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อนะครับ
เออ ช่วงนี้เบาอยู่นี่ ได้ลุ้นอยู่ ได้ลุ้นเกิบ ลุ้นเกิบเลยครับ บ่ต้องลุ้นหยัง
เบียดด้านขวาของความที่ไร้ตั้งนะครับ เบิ่งกันเด้อ เบิ่งกันครับ ตอนนี้ 190 ผ่านไปแล้ว
190 ผ่านไปแล้วนะครับ อีก 100 110
200 ผ่าน
200 ผ่านไปนะครับ พอผู้พูดแหละนะครับ มันเบานะครับ มันเบานะครับ เบากับเบานะครับ ผมพูอยู่นะครับ มันติดควันน้ำนะครับลุงหลอด
กับโทรศัพท์ จำได้อยู่ผมเลยให้เจอแล้วกัน
โอ้ย บ่เป็นตาผ่านนะครับ องศาบ่ได้แต่บ่สูงนะครับ คิดว่านะครับ เกือบกะสิบ่ยั่งดอก ไอ้เบานะ เบานะครับ
50 ผ่าน
50 ผ่านนะครับ
ท่านเลยประมาณตัวนี้มันก็สูง
เอาแล้วเว้ย ได้ลุ้นแล้ว ได้ลุ้นเกือบ
มันเบาลงเลย มันไปนำลมนะครับ มันเบาแต่แรกแล้วนะครับ บั้งไฟเบาแต่แรกแล้ว แต่มันเห็นตัวถนัดซื่อๆ นะครับ เพราะมันเป็นไฟลำดับ 70 แล้วนะครับ
เลยครับ เปิดหมวกเจ้าได้ ตามใจของนี่ครับ
โอ้ แต่ว่ากุ้มดำสูงเด้อนะ ถ้ากุ้มดำนี่ลุ้นอยู่เด้
อยู่กุ้มดำๆ นะ ตัวสีดำ
เอาแล้ว โอ้ กินผู้ได้มาไป เผลอๆ ไหลกินผู้ได้ กิน เผลอๆ กิน เผลอๆ กิน
ตอนนี้ได้ 300 แล้วครับผม
แพ้แล้ว เขาบ่ตายแล้ว แพ้บ่เป็น
อ้าว
กิน
300 แล้วนะครับ
กิน กิน
เบาได้นะครับ 10 คะแนนผ่าน
ไม่เรื่อง 30 เลย
อ้าว นะครับ เบิ่งเลข 30 นะครับ บลูทูธติดเสียนะครับ
20 ผ่าน
20 ผ่านนะครับ
เจ้าได้
คอยดูคอยลงมาเรื่อยๆ ครับ
30 ผ่านไปนะครับ
40 ก็ผ่าน
เออ จบก่อนเจ้านะครับ 335 นะครับผม เจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมเรา FC สวัสดีครับ